สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้สิพามากินตำแตงทอดปลาทูหนึ่งโตแล้วก็มีอันบวบหอมลวกพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อเช้าครับผมมาแซ่บๆกันเลยครับพี่น้อง ข้าวเหนียวซื้อมาพี่น้อง โอ้แซ่บๆกันเลยครับมา คำแรกพี่น้องมา คำแรกแหกมาน ตำแตง อื้อหือ บวบหอม อืม อืม หวาน สดตำแตงพี่น้องมา สดออก อืม ครับ อืม ปลาทูทอดตัวบักใหญ่นะ อืม อืม อื้อหือ ครับ อืม ตำแตงมา อืม บวบหอมพี่น้อง ลวกหวานๆอ่อนๆนี่มา อืม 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 ตำแตงแซ่บๆสดเอาพี่น้องเอ้ย อืม ครับ บวบหอมตำแตง อืม อือหือ ฉ่ำมาก เผ็ดพร้อม เนื้อปลาทูแบบฉ่ำพี่น้องเอ้ย จิ้มน้ำตำแตงนะ อืม ขอบคุณครับ บวบหอมพี่น้อง ราดน้ำตำ ราดตำแตงพี่น้อง มาป่ะเนี่ย อืม หวาน จับ บักนาว แกน บักนาว บ่ทันได้บีบเลยพี่น้องเนี่ย ราดแบบฉ่ำเลยนะ อืม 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 เปรี้ยวอืม สดน้ำตำแตงมา สดน้ำตำแตงเผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องมา อือหือน้ำตำแตง